ครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันในเกม Car Escape กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ มีแค่ 2 ด่านด้วยกันคือด่านที่ 49 และด่าน 50 เนาะนะครับ ก็เรายังอยู่ในคลิปสุดท้ายของเลเวลของ Expert C นะครับ ในด่านที่ 19 และ 50 เนาะนะครับสำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันในส่วนของ Expert D นะครับ D อีก 50 ด่านเช่นเดียวกันนะครับอ่ะเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับคือเอารถคันสีแดงนะครับ ออกจากลานจอดรถเนาะนะครับ ก็ด่านนี้น่าจะง่ายง่ายพอสมควรนะครับ แต่เริ่มไม่ง่ายแล้วเนี่ย <laughs> เอาสีขึ้นมาก่อนนะครับเพื่อเอาสีนี้มาเลื่อนเลื่อนเลื่อน แล้วก็นี่มานะครับ ปั๊บขึ้นไปปุ๊บอันนี้มาทางนี้ทางนี้มาทางนี้ เลื่อนคันนี้มาเลื่อนคันนี้มาปุ๊บสองคันนี้ไปข้างหน้า ไปข้างหน้าเพื่อให้คันที่ขวางคันสีแดงนั้น หลบคันสีแดงนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายเลยพอสมควรเอารถคันสีแดงออกจากลานจอดรถได้แล้วนะครับ อันนี้คือด่าน 49 นะครับ บอกแล้วนะครับ ในคลิปนี้มีแค่ 2 ด่านนะ ด่านนี้ด่าน 50 ด่านสุดท้ายของ Level Expert C นะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับ เรามาเจอกันในส่วนของ Level Expert D นะครับ โอเคมาเริ่มกันต่อนะครับ อันนี้ถอยมาถอยมานะครับ อันนี้เลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้น ก็หลบนะครับ หลบ เอ้ยใช่เราต้อง เอารถ คันสีขาวนี่หลบนะครับ คันนี้เดินขึ้นไปได้นะครับ นี่สีแดงมาทางนี้แล้วนะครับ สีขาวขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับ เพื่อให้ รถคันสีนี้ ถอยหลังลงมาแล้วก็เห็นไหมครับว่าไม่มีรถคันใดขวางรถคันสีแดงเนาะและให้รถคันสีแดงนั้นออกจากลานจอดรถไปได้นะครับ โอเคไม่ออกเลื่อนนั้นออกออกแล้วนะครับ ขึ้นเห็นไหมครับ congratulation แล้วนะครับ ก็คือเขาบอกว่า you have complete a pack and get a new property นะครับ หมายความว่าคุณผ่านด่านนี้แล้วนะครับ ด่านต่อไปนะครับก็จะเป็นด่าน D นะครับ เห็นไหมเขาด่าน D นะครับ เริ่มแล้วนะครับ เรามาดูกันว่าด่าน D นั้นมีกี่ด่านนะครับ Level D Expert D มี 50 ด่านเช่นเดียวกันนะครับ Expert D ตัวนี้นะครับมี 50 ด่านนะครับ เยอะเลย50 ด่านนะครับ โอเคนะครับสำหรับในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นในส่วนของ Expert D กันนะครับ ว่ามันมีความยากขนาดไหนนะครับสำหรับวันนี้ครูออฟต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในวันต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ